สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ เล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน อยู่กับผมนับเป็ดครับผม คืนนี้เรามีนัดกันกับเรื่องราวจากทางบ้านที่ส่งตรงมาจากสถานที่ราชการแห่งหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อ เรื่องระเบียบวินัย แม้แต่ความตายก็ไม่อาจหยุดหน้าที่ของเขาได้ ก่อนจะไปเจอสายของคุณเก่ง หนาต้องขอย้ำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือน เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ หน่วยงาน และเหตุการณ์ต่างๆ เป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ใครใจไม่แข็ง พอถึงท่อนพีคๆรีเสียงลงหน่อยก็ได้นะครับหนาเป็นห่วง เอาละครับ สายของเราพร้อมแล้ว สวัสดีครับ นามสมมุติ คุณเก่ง สวัสดีครับนะเป็ด สวัสดีเพื่อนๆผู้ฟังทุกคนครับ เสียงดูตื่นเต้นนิดๆนะเรา วันนี้จะมาเล่าเรื่องในค่ายทหารใช่ไหมครับ ไม่ต้องระบุจังหวัดนะ เอาเป็นว่าบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไง เชิญคุณเก่งร่ายยาวได้เลยครับน้าพร้อมขนลุกแล้วครับนะ คือต้องย้อนไปสมัยที่ผมเป็นทหารเกณฑ์ครับ คือหน่วยฝึกที่ผมไปอยู่เนี่ย มันเป็นหน่วยฝึกเก่าแก่ อาคารโรงนอนจะเป็นไม้สองชั้น ยกพื้นสูงครับนะ สภาพคือเก่ามาก ไม้กระดานนี่ดำมามืม เวลาเดินทีเสียงจะลั่น เอียด อาดทั่วโรงนอนเลย ข้างบนเป็นที่นอนเรียงยาวๆ นอนรวมกันเป็นร้อยคน ส่วนข้างล่างใต้ถุนโล่ง เอาไว้ตากผ้าหรือนั่งพักผ่อน ทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่ลานหน้าโรงนอนครับ มันเป็นลานคอนกรีตกว้างๆ เอาไว้สำหรับรวมพล เช็คยอด หรือฝึกซ้อมสวนสนาม ซึ่งตรงกลางลานเนี่ย มันจะมีเสาไฟส่องสว่างอยู่แค่ดวงเดียวครับนะ เป็นไฟสีส้มๆ นวลๆ ที่มันจะติดติดดับดับๆ ตามอายุการใช้งาน คือบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ย มันจะวังเวงมาก ยิ่งคืนไหนเดือนมืด มองออกไปจากหน้าต่างโรงนอน มันจะเห็นแค่แสงไฟดวงนั้นส่องลงมาเป็นวงกลมกลางปูน ท่ามกลางความมืดตึ๊ดตือเลยครับ ชีวิตทหารเกณฑ์นะครับนะ กลางวันฝึกหนักมาก เหนื่อยจนแทบขาดใจ ตกกลางคืน หัวถึงหมอนก็หลับเป็นตายกันหมด แต่ช่วงแรก ๆ ที่เข้าไปอยู่ มันจะมีกฎเหล็กเลยว่า หลังสามทุ่มครึ่ง ห้ามใครลงจากโรงนอนเด็ดขาด ถ้าไม่จำเป็น ตอนแรกพวกผมก็นึกว่าเป็นกฎระเบียบความปลอดภัยธรรมดา แต่สิ่งที่แปลกคือ หมาครับนะ หมา หมาในค่ายมันทำไมครับ เห่าหรือหอน มันไม่เห่าเลยครับนะ ปกติหมาในค่ายจะดุมาก เห่าคนแปลกหน้าตลอด แต่ทุกคืนพอถึงเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองหมาทุกตัวที่นอนเฝ้าหน้าโรงนอน มันจะพร้อมใจกันลุกขึ้น แล้ววิ่งหนีไปหลบใต้ถุนอาคารอื่น